อะเอ
เรียกมันมานี่มานี่
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ไปหากง
มานี่มานี่หากงแล้ว มามามาโอ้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 
เก่งเก่งเก่ง้
โอ โอ้โอ้ดูมันจะมากอด
เออจะมากอดเลย
ฮะ
รู้งาน
อืม เอาอยู่ไหนละอ๋อ
อยู่เป็นอยู่เป็น
อยู่นี่ จ๊ะเอ๋ อืม
เรียกกงนี่กง เรียกกงนี่กง
มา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 หากงแล้ว มาแล้วมาเร็วมาเร็ว
ตัวพี่ตัวพี่
มาเร็วมาเร็ว มามามา มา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  เออทั้งคู่เลย โอ้ อ่าอ่าอ่า
ตั้มออกจากบ้านมาตั้งแต่กี่โมงวะ
ฮะ
เออ
ออกจากบ้านประมาณ เจ็ดโมงกว่า
ไหนดูหน้าดิ อาจะเออาจะเอ
มาก็ นั่งนั่งรถสายหกสิบแล้วก็ไปลงตรงแอร์พอร์ตลิงก์รามต่อแอร์พอร์ต
อาจะจะจะ อ่า อ่า ตอนนี้กงมาเยี่ยมหลาน เออ ฮะ คนนี้ทำอะไร โอ้คนนี้ โอ้เสียงนกไม่น่ารักเลยเว้ย ฮะ อ่า
เมื่อกี้คนนี้กรีดเลยแต่คนนี้ไม่กรีดแล้วเอ้คนนี้จะไม่กรีดแต่คนนี้กรีดแล้ว
เหรอ โอ้
เฮ้ย น้องไม่จะเป็นใจเลย
โอ้ นกอะไรเนี่ยฮะ
มันขยับอะมันขยับไปตรงนั้นนะพี่น้องโอ้
เขา อะ
อะ
เขาเรียกนกอะไร
เมื่อกี้น้องดึง
ทำไม เสียงมัน
เมื่อกี้มัน
เสียงมันไม่ไพเราะเลยฮะ
อ้ามันอ้า
อืมมันแอ้แอ้เอา
โอ๊ย น้อง
อย่าร้องอย่าร้องน้องหยอกซื่อๆ ไม่เป็นไร เออ อ่ะ นี่ก็คือครอบครัวเล็กๆวันเสาร์เป็นวันหยุด ก็เลยแวะมาเยี่ยมเขา มาดูลูกๆหลานๆเพราะว่าผมก็จะ ย้ายไปอยู่กับลูกชายละ ก็ไกลกันเหลือเกิน อ่ะ อ่ะโอเค อ๋อตอนนี้ หลานน้อยจะขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> โอ้ จะขึ้นมอเตอร์ไซค์เหรอ โอ้ไหวเหรอฮะ เอา เอา โอ้ จะขี่มอเตอร์ไซค์ เออ อืม จ๊ะเอ๋โอ้ จะขี่มอเตอร์ไซค์นะ อืม สวัสดีหลานๆทุกคน คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ กงถ่ายไว้ ตอนที่กงอยู่คอนโด กับลูกสาวคนที่สอง คือคอนโดเขาอยู่ใกล้ๆกับร้านกระบับไก่ ของลูกสาวคนโตนะ ตอนนี้กงมาอยู่กับลูกชายคนโต ก็ที่ซอยนวมินทร์ห้าสิบเอ็ด แถวสันติอโศกนะ ซึ่งก็อยู่ไกลจากลูกสาวมากๆเรียกว่าให้ไปเองก็ไปไม่ถูกหรอกนะ ก็เลยคิดถึงหลานๆนะนะ เป็นสวก็อย่างนี้แหละ พอคิดถึงหลานก็เอาคลิปวิดีโอมาดู ก็เลยอยากแชร์ให้ พวกเราดูกันบ้าง เป็นไง หลานกงตัวเล็กๆน่ารักใช่ไหม <laughs> เอาละคลิปนี้กงจะให้ชื่อเรื่องว่า ชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า มันเป็นยังไง ตามกงมา ในวันที่หนึ่งกุมภาเป็นวันตรุษจีนใช่ไหม ก่อนวันที่หนึ่ง ก็คือวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมใช่ไหมอ่า เป็นวันไหว้ ซึ่งในวันนี้คนไทยเชื้อสายจีน ก็จะมีหมูเห็ดเป็ดไก่ ผลหมากรากไม้ ไปไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษใช่ไหม นั่นแหละ คือการถวายเกียรติแด่เจ้า แด่บรรพบุรุษ ด้วยของไหว้ต่างๆนานา เรียกว่าเป็นเครื่องเซ่นสรวงนั่นเอง เข้าใจตามนี้นะ ทีนี้สำหรับคนเป็นคริสเตียนอย่างกงเนี่ย คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของเรา อะอะ อย่าเข้าใจผิด เราไม่ได้เชือดคอตัวเราเองไปเป็นเครื่องเซ่น <laughs> แด่พระเจ้านะ <laughs> แต่เราดำเนินชีวิต ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ทำอย่างไร และทำเมื่อไหร่นะ ในไบเบิล หนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลาย จะรับประทานจะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตาม จงกระทำเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า นะ เอ่อความหมายก็คือ เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปแล้ว พระโลหิตของพระเยซูก็ได้ชำระเรา ชำระบาปของเราหมดแล้ว ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต นั่นก็เท่ากับว่าชีวิตของเราบริสุทธิ์ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าแล้ว ทีนี้การดำเนินชีวิตของเราก็ต้องบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าด้วย มันเป็นยังไงเหรอ เปรียบเทียบง่ายๆ คือพระเจ้าสร้างโลก สร้างฟ้าสวรรค์ สร้างจักรวาล สร้างสิ่งมีชีวิต ต้นไม้ใบหญ้า พืชผักผลไม้ สิงสาราสัตว์ นกหนูปูป่า ในน้ำ แม้กระทั่งขุนเขาสายธาร แม่น้ำทะเลมหาสมุทร พระเจ้าสร้างสรรค์สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ถวายยังไงนะ เช่น ดวงดาวทั้งหลาย มันโคจรอยู่ในวิถี ไม่วิ่งชนกัน นั่นแหละก็คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า โลกเรามีสีสันสดสวยงดงาม นั่นก็คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขุนเขา ที่สูงตระหง่านสง่างาม สายธารที่ไหลคดเคี้ยว มวลหมู่พฤกษชาติที่เบ่งบาน ป่าเขาลำเนาไพรทะเลมหาสมุทร สีครามสดใส หาดทรายขาวสะอ้าน สัตว์ป่าทั้งหลายที่เดินเพ่นพ่านอยู่บนดิน นกที่บินในท้องฟ้า ปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ ทุกสรรพสิ่งเหล่านี้ล้วนแซ่ซ้องสรรเสริญพระเจ้า ล้วนกำลังถวายเกียรติแด่พระเจ้า สรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ กำลังทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่มอบหมายให้มันทำ เข้าใจไหม เอาง่ายๆนะ พระเจ้าสร้างนก มาเพื่อ ให้มันบิน มันก็บินตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าสร้างปลา ให้มันว่ายน้ำ มันก็ว่ายน้ำตามพระประสงค์ของพระเจ้า นี่แหละคือ มันทำสิ่งเหล่านี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะมันทำตามที่พระเจ้าให้มันเป็น เข้าใจชัดเจนไหมหลานๆ แต่มีสิ่งหนึ่ง มีสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยยอมถวายเกียรติแด่พระเจ้า รู้ไหมอะไร ก็มนุษย์ยังไงล่ะนะ พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์กราบไหว้สรรเสริญนมัสการพระเจ้า นี่คือการถวายเกียรติที่พระเจ้าต้องการจากมนุษย์ แต่มนุษย์บางส่วนก็ไปกราบไหว้สิ่งอื่นแทนพระเจ้า ถามว่าพระเจ้าจะพอใจไหม <laughs> กงไม่ได้ว่าให้ใครนะ กงพูดไปตามเนื้อผ้า ตามเหตุผลที่มันควรจะเป็นนะนะ เนื่องจากพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาอย่างปาณีตที่สุด ดีที่สุด ดีกว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ดังนั้นพระเจ้าจึงเรียกร้องการถวายเกียรติจากมนุษย์มากเป็นพิเศษ แล้วเราต้องทำยังไงล่ะนะ ที่เรียกว่าการถวายเกียรติแด่พระเจ้า จริงๆพระเจ้า มอบหมายให้เราทำสิ่งที่เรียบเรียบง่ายๆในชีวิตประจำวัน จริงๆมันไม่มีคำว่าทางโลกหรือกับทางธรรมหรอกนะอ่า อันนั้นมนุษย์เราอุปโลกขึ้นมาเอง สิ่งธรรมดาสามัญที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราทำ ก็คือบำรุงรักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง กินอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย พักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละวัน ไม่ฝืน ทำสิ่งที่หักโหมเกินพละกำลังของร่างกาย นี่ก็คือใช้ร่างกายถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้ว รักษาอารมณ์ให้เป็นปกติ กินอาหารให้อร่อย คบหาสมาคมเพื่อนฝูง หัวเราะเฮฮาปาร์ตี้ฮะ ร้องไห้บ้างก็ไม่เป็นไร ให้อภัยคนอื่นเสมอ เพราะว่าไม่มีใครทำถูกทุกอย่างเนาะ นี่ก็คือใช้จิตใจถวายเกียรติแด่พระเจ้า ใช้ชีวิตอย่างนักทัศนาจร อย่างเราเป็นอาคันตุกะของโลก เรามาอยู่อาศัยบนโลกนี้เพียงชั่วคราว ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงกันหรอกนะอ่า เราเป็นนักทัศนาจร เราเป็นนักท่องเที่ยว ทำชีวิตให้เรา เป็นเหมือนนักท่องเที่ยว ดูภูเขา ดูทะเล เที่ยว พักรีสอร์ทหรูๆ แล้วก็ผ่านไป ไม่ไปยึดติดภูเขาทะเลรีสอร์ทว่าเป็นของเรานะ ใช้ชีวิตอย่างนักท่องเที่ยว สนุกสนานไปกับการเดินทางในระหว่างทาง ชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง จำไว้นะ ในหนังสือโคโลสี บทที่สามข้อยี่สิบสามบอกว่า สอนเราว่าให้เราทำทุกสิ่งอย่างเต็มใจ เหมือนทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่แก่มนุษย์ เมื่อเรายอมรับพระเจ้า ทำชีวิตให้เรียบง่ายตามพระประสงค์ของพระเจ้า ชีวิตเราก็บริสุทธิ์ในสายในสายตาของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าให้ความสามารถเรามามากมายเหลือหลาย เราก็ทำสิ่งนั้น เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าใช่ไหมอ่า นี่คือท่าทีในใจของเราที่ผูกพันใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้า โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ แต่สำหรับคริสเตียนแล้ว เราก็ยังต้อง ติดสนิทกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน นะ เอาไว้มีโอกาส ก๋งจะเล่าสิ่งเหล่านี้ต่อไป ก๋งจะขยายความให้ฟังอย่างชัดเจน สำหรับคลิปนี้ก็คงพอเท่านี้แหละ บายบาย